ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาพบพ้อครับ ช่างนพที่ยกมันครับอเนกประสงค์มื้อนี้มารีวิว แนวนั่งปลูกมันครับ ใส่รถคูโบต้า รุ่น L ครับ ช่างนพเฮ็ดแล้วต่อจากคลิปที่แล้วครับสิเฮ็ด มื้อนี้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง เสร็จแล้วครับ มีหม้องนั่งพร้อม เสริมปีก40เซนครับ ข้างๆใส่เป็นตะแกรงให้ แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับมักเป็นตะแกรงมักฝาทึบ ก็ได้ ครับ นี่ครับโตจับแขนกลางใส่ล่าง3ครับ แล้วก็ล่าง3ทั้งใต้ ซับด้วยเหล็ก แบนครับ จากหูไปหูครับ พ่นสีส้มครับตัวนี้ ลูกค้าคนสั่งสีส้ม พื้นเหล็กครับ ปูด้วยพื้นเหล็กครับ พื้นเหล็ก นะครับ เหล็กกองสองครับ กองสองยางหนา ตัวนี้เป็นจับ ด้วยบูท ประตูครับ เหล็กตัวนี้เขาเน้นนะครับเหล็กตัวนี้ คือเหล็กตีขอบจากหนาไปหาทั้งข้างเลย นี่ครับใส่ล่างสองครับตัวนี้ล่างสองตัวนี้ล่างสามครับ แล้วก็ตีกรอบด้วยล่างสองเพราะว่าตัวนี้มันจะได้ ตีกรอบมันก็ช่างขี้แข็งครับ เพื่อรองรับน้ำหนักจากตัวนี้ ดึง ครับ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาครับทักเข้ามา ครับ ใครสนใจโทรทักเข้ามาครับ โทรเลยก็ได้ครับเบอร์ช่างนพ0933346791เนาะครับเนาะ ของเบอร์ช่างนพ ของรุ่น L อยู่ 8,000 นะครับเด้อ 8,000 100 กิโลแรกเฮาส่งฟรีครับ คัน 200 กิโลขึ้นเฮาก็สิขอบวกเพิ่ม โทรมาคุยกันเบิ่งครับ หาคุยถืกอกถืกใจจั่งใดก็ราคาเก่า คันมารับเอง คันมารับเองช่างนพก็เอานำแค่ 7,000 กว่าเนาะ ขอแจ้งลูกค้าเด้อครับเด้อ บาดทีนี้โต 7,000 7,500 นี่บ่มีปีกเด้อครับพี่น้อง บ่มีตัวนี้ คันผู้ใดอยากได้ตัวนี้อยู่ 8,000 เด้อพี่น้องเด้อบาด เพราะว่าราคาเหล็กอิหยังมันก็ขึ้นเอาครับ เฮ็ดตามราคาของเนาะครับเนาะ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรไว้ ผู้ใดสนใจก็โทรมา มาคุยกันเบิ่งครับ บ่เอาบ่ว่า คุยกัน คุยกันถามกันเบิ่งเนาะพี่น้อง เยี่ยมยามถามข่าว ช่างนพก็ดีใจแล้ว ครับ สวัสดีครับ